ชัดเจนนะคะ ทิมพิธาโพสต์รูปคู่คนนี้หลังจากมีดราม่าโยงถึงต่ายถึงแอฟนั่นเอง และชัดเจนทิมพิธาได้โพสต์รูปคู่คนนี้แต่หลังจากดราม่าโยงถึงต่ายกับแอฟสะออนนั่นเอง และกรณีทิมพิธากลิ่นเจริญต้นหัวหน้าพรรคก้าวไกลก็มีคำสั่งณศาลรัฐบาลให้ทิมพิธาได้หยุดปฏิบัติหน้าที่นั่นเองสสจนกว่าศาล รัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยทางด้านทิมพิธาขอพักผ่อนกับลูกสาวน้องพิมพิมหลังจากต้องทำงานอย่างหนักนั่นเองเป็นเวลานานจนแทบจะไม่มีเวลาให้ลูกสาว จนเมื่อไม่นานนี้ก็มีทางด้านเพจดังเจน้อย108ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความปริศนาถึง Facebook เอาไว้ว่าเอกการที่การบ้านอีกนะ แต่หรือว่าจะพักหรือจะมีเรื่องของอีโมจิลูกแอปเปิลนั่นเอง หรืออีโมจิรูปกระต่ายนั่นเองจนกระทั่งทำเอาปริศนาก็โยงไปถึงแอปสออนแต่ต่ายชุติมาก็เข้ามาส่องในสตอรี่อินสตาแกรมต่ายชุติมาก็ได้โพสต์ภาพแอปเปิลท่ามกลางดึกโดยก็มีคนกัดข้างหนึ่งแต่อีกข้างยังในกระจกสะท้อนถึงในกระจกนั้นเป็นลูกแอปเปิลนี้สวยงามก็มีไม่มีอะไรกัดนั่นเองพร้อมกับระบุข้อความว่า ซึ่งก็แปลได้ว่าไทยได้ว่าและก็ในโลกออนไลน์ก็เห็นในช่วงนี้จริงๆนะทำเอา ตีความกันไปต่างๆนานา ล่าสุดชาวเน็ตก็สังเกตในสตอรี่ทิมพิธาที่ได้โพสต์ถึงลูกสาวน้องพิมพิมได้พร้อมกับและโพสต์สีขาวคำและใส่และเพลงและก็หลังมีการได้โยงถึงดราม่าต่ายชุติมากับแอฟสะออน ซึ่งก็จะหมายความว่าทิมพิธาไม่ได้สนใจเรื่องดราม่าอะไรใดทั้งนั้นเลยละจ้า